สวัสดีจ้า คุณผู้ชมทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปอีกแล้ว ก็คือถ้าเห็นหน้าเราออกมาเราก็ต้องมาทำคลิปตลอดอะนะ ซึ่ง topic ที่เราจะคุยกับทุกคนในวันนี้คือเราจะมาทำเรื่อง Q and A เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสิวหลุมสิว แล้วก็รอยแผลเป็นสิว ก็คือเราได้ไปรวบรวม Q and A ทุกอย่างที่คนแบบชอบถามมามาสรุปให้ภายในคลิปนี้เลยว่าหลุมสิว สิว แล้วก็รอยสิวเนี่ยมันมีอะไรที่คนถามเข้ามาเยอะบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปชม Q and A ที่เราได้รวบรวมมาทั้งหมดในวันนี้กันไปเลยจ้าทุกคน อย่างแรกเลยที่คนเข้ามาถามกันเยอะมากเลย ก็คือแบบสิวเนี่ยจากสิวอุดตันมันสามารถกลายเป็นสิวอักเสบได้หรือเปล่า แล้วเราจะป้องกันยังไงไม่ให้สิวอุดตันกลายเป็นสิวอักเสบได้ เราจะขอตอบตรงนี้เลยนะว่าสิวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยน stage หรือว่าเปลี่ยนระยะได้ พูดง่ายๆเลยสิวอุดตันมันคืออะไร สิวอุดตันเนี่ยมันเกิดจากการที่ไขมันเราสร้างน้ำมันมากเกินไป มันเป็นเหมือนแบบระเบิดเวลา เธอมันแบบเป็นการอุดตันอยู่เป็นระเบิดเวลาที่รอให้แบคทีเรียเนี่ยพวก C. acne เนี่ยเดินเข้ามาตกที่การอุดตันนี้ แล้วพอแบคทีเรียเดินเข้ามาตกหลุมลงไป หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีทางออกแบคทีเรียก็เลยเติบโตอยู่ทางนั้นอยู่ข้างในนั้นเลยทำให้สิวอุดตันเนี่ยมันกลายเป็นสิวอักเสบ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีสิวอุดตันเยอะ มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะให้เกิดเป็นสิวอักเสบเยอะนั่นเอง ซึ่งวิธีการป้องกันง่ายๆเลยก็คือเราอ่ะต้องจัดการตั้งแต่การเป็นสิวอุดตันเลย แล้วก็มันก็จะช่วยในการลดสิวอักเสบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ โดยสิ่งที่ควรจะใช้ในการลดสิวอุดตันเลยอย่างแรกเลยก็คือ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ พวกแบบ Alpha Hydroxy Acid กับ Beta Hydroxy Acid พวกนี้มันมีหน้าที่เข้าไปในหลุมสิวนั้นนะแล้วมันจะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้สิวอุดตันเนี่ยลดลง และนอกจากนั้นการใช้ บี เอช เอ เนี่ยมันยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ดังนั้นก็คือได้สองเด้งเลย ถ้าเรามีทั้ง เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ ได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ และนอกจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมองหาส่วนผสมอื่นๆที่มันสามารถช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว Bisabolol Extract อะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นตัว บี เอช เอ แบบที่เราบอกไป และนอกจากนั้นอีกวิธีการหนึ่งที่มันจะช่วยลดสิวอุดตันได้นั่นคือการกดสิว หลายคนถามว่าเอ้ยมันจำเป็นไหมในการกดสิวส่วนตัวนะ ถ้าใครมีสิวอุดตันเยอะๆ หรือว่าแบบสิวอุดตันเยอะจนแบบน่าเบื่อเนี่ย ก็สามารถไปกดสิวได้โดยการกดสิว ถ้ากดแบบถูกวิธีแล้วก็กดออกหมดนะนะ มันจะทำให้สิวอุดตันเนี่ยออกไปเลย แล้วก็จะไม่ทิ้งแผลเป็นทีหลัง แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน เพราะว่าที่ไหนกดไม่ดีเนี่ย การกดสิวอุดตันออกไปแล้วมันยังเหลือแบบเศษ การอุดตันอยู่เนี่ยมันก็จะอาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบแล้วเกิดกลายเป็นสิวอักเสบเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ข้อที่สองถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราเป็นสิวอักเสบแล้วมันจะมีรอยดำหรือเปล่า เราขอบอกตรงนี้เลยนะว่าทุกครั้งที่มีการอักเสบหรือว่าทุกครั้งที่มีสิวอักเสบมันจะทิ้งรอยดำไว้เสมอ รอยดำในที่นี้มันเรียกว่า post inflammatory hyperpigmentation ก็คือรอยดำหลังการอักเสบ ซึ่งสิวอักเสบทุกเม็ดจะทิ้งรอยดำไว้เสมอ แล้วแบบที่เราบอกไปตั้งแต่ข้อแรกอะนะว่าถ้าเรากดตั้งแต่เป็นสิวอุดตันอะถ้ากดออกหมดเนี่ยเวลามันออกไปแล้วมันก็จะลดสิวอุดตันได้แล้วมันก็ไม่เกิดเป็นรอยดำดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้ให้เกิดเป็นสิวอักเสบเนี่ยยังไงรอยดำมันก็จะแบบมาเสมอเลยเป็นเหมือนแบบของติดตัวเป็นคู่แฝดของสิวอักเสบเลยสำหรับรอยดำเนี่ยซึ่งถ้าใครไปแบบกดสิวเองหรือว่าบีบสิวเองเนี่ยมันจะทำให้รอยดำเนี่ยมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรากดสิวเองหรือว่าบีบสิวเองเนี่ย position หรือว่าแบบ องศามันมันจะไม่ได้ถูกไหมแล้วทีเนี้ยบางคนก็ใช้มือใช้อุปกรณ์ที่ไม่ผ่านการ sterile ใช้อะไรก็ไม่รู้มาจิ้มแล้วก็บีบไปมั่วเลย ซึ่งพวกเนี้ยมันจะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้น inflammation process มันจะมากขึ้น แล้วมันจะทำให้สิวอะยิ่งอักเสบมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่แบบ position กดแบบบางคนก็แบบกดกดแบบเนี้ยมันจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณข้างเคียงเนี่ยมันอักเสบมากขึ้น สิวก็จะจากอักเสบอยู่เท่านี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเท่านี้เลย ดังนั้นเนี่ย ยิ่งการอักเสบมากขึ้นแบบที่เราบอกไป มันก็จะยิ่งทิ้งรอยดำมากขึ้นเสมอ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันง่ายๆเลยเวลาเราเป็นสิวอะเราก็จะหาเจลแต้มสิวหรือว่าอะไรที่มันลดการอักเสบอะมาโปะไว้ก่อนเพื่อที่ป้องกันไม่ให้สิวอะมันเม็ดใหญ่มากอะไรประมาณนี้มันก็จะช่วยลดการอักเสบได้คำถามข้อที่สามก็คืออาหารอะไรที่มันก่อให้เกิดการอักเสบมากขึ้น ซึ่งการกินอาหารเนี่ยมันส่งผลมากๆเลยนะสำหรับการเป็นสิวเพราะว่าอะไรเพราะว่า you are what you eat ก็คือกินอะไรก็จะได้อย่างนั้นแบบที่ทุกคนรู้กัน ดังนั้นการกินอาหารที่แบบมีค่า glycemic index ที่สูงๆเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลให้เกิดการอักเสบมากขึ้น ซึ่งมันคืออะไรมันคือพวกแบบแป้งน้ำตาลช็อกโกแลตอะไรแบบนี้ถ้าเรากินเยอะๆเนี่ยมันจะยิ่งก่อให้เกิดกระบวนการ inflammation มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมว่าสิวเกิดจากการอักเสบการ inflammation ดังนั้นการกินอาหารพวกนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นให้เกิดการอักเสบมากขึ้น หรือว่าการกินพวกแบบน้ำมันสัตว์พวกแบบโอเมก้าหกอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดการแบบอักเสบมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าพวกน้ำมันพวกนี้มันเป็นสารตั้งต้นของเอ่อเขาเรียกว่าไซโตไคน์ในการอักเสบหรือว่าสารที่กระตุ้นการอักเสบนั่นเอง ดังนั้นก็ขอตอบเลยว่าอาหารเนี่ยมีผลต่อกระบวนการอักเสบของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแบบหลอดเลือดหรือว่าบนผิวหนังนั่นก็คือสิวนั่นเอง ส่วนคำถามข้อที่สี่ เป็นคำถามที่ฮอตฮิตมากนั่นคือหลุมสิว หลุมสิวเกิดได้ยังไง แล้วก็มีวิธีการรักษายังไงบ้าง หลุมสิวเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เวลาเรามีการอักเสบหรือว่ามีติดเชื้อก็คือเป็นสิวอะแหละ แล้วหลังจากการกระบวนการ healing หรือว่ากระบวนการหายของสิวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือการสร้างพังผืดอยู่ใต้ผิว ซึ่งพังผืดพวกนี้ถ้าสมมติว่าร่างกายใครมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองมาก หรือว่ามีการสร้างพังผืดมากเนี่ยพังผืดพวกนี้มันก็จะเป็นตัวดึงไป มันก็จะเป็นเหมือนแบบพื้นผิวปกติ แล้วก็มีพังผืดดึงอยู่ด้านใต้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู พวกนี้มันก็จะดึงผิวหนังที่ปกติเนี่ยบุ๋มลงไปเป็นหลุมสิว ซึ่งหลุมสิวเนี่ยแบ่งหลักๆเป็น สาม ชนิด อย่างแรกเลยนั่นคือ rolling scar หรือว่าเป็นแบบคลื่น คลื่น คลื่น ก็คือหลุมสิวประเภท rolling scar เนี่ยเป็นอะไรที่รักษาง่ายที่สุด สามารถรักษาได้ด้วยแบบพวก skin care หรือว่าสารที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่างที่สอง boxing scar ก็คือจะเป็นแบบเหลี่ยมเหมือนแบบกล่องบุ๋มลงไป อันเนี้ยการรักษาก็จะยากขึ้นมาหน่อย อาจจะใช้วิธีการแบบ subcision เอาเข็มเข้าไปตัดพังผืดใต้ผิวหมุนหมุนหมุนอะไรแบบนี้ให้ตัดพังผืดใต้ผิว หรือว่าการใช้เลเซอร์กลุ่มแบบพวก fractional laser พวกนี้มันก็จะใช้อาศัยพลังงานแสงของเลเซอร์ยิงลงไปใต้ผิวแล้วก็ตัดตัดพังผืดใต้ผิว หรือว่าอย่างที่สามก็คือการจี้ด้วยกรด ที ซี เอ อันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนให้หลุมสิวพวกนี้มันตื้นขึ้นได้ ซึ่งพวก boxing scar เนี่ย skin care เนี่ยมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ถ้าถ้าที่ไหนช่วยเรื่อง boxing scar skin care ที่ไหนช่วยเนี่ยบอกเรานะ เราจะบอกเลยว่ามันไม่จริง ก็คือมันแบบมันต้องใช้การตัดพังผืดอย่างเดียว จำไว้ว่า skin care รักษาได้แค่ rolling scar ส่วนสุดท้าย pinprick scar หรือว่าเป็นแบบเป็นหลุมเล็กๆแหลมลงไปเนี่ยแบบนี้รักษายากที่สุด การรักษาต่างๆเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ มันจะมีการรักษาหนึ่งที่เขาชอบใช้สำหรับแผลเป็นแบบนี้นั่นก็คือการ punch biopsy ก็คือเจาะเอาผิวหนังตรงนั้นออกเลยแล้วก็เย็บ อันนี้ก็จะค่อนข้างแบบน่ากลัวหน่อย แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบนี้เยอะๆอ่ะเออมันก็จะต้องรักษาด้วยวิธีนี้ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย ก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดหลุมสิวเกิดขึ้น ซึ่งเราจะป้องกันยังไง เราต้องเวลาเราเป็นสิวอะเราก็ต้องหาอะไรที่มันช่วยในการสมานแผลที่ดี แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนให้เป็นระเบียบมากขึ้น ดังนั้น การที่เรามีแบบเจลแต้มสิวที่ดีเนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นมันจะช่วยลดสิวอุดตัน ลดสิวอักเสบ แล้วก็ลดรอยดำของสิว หรือว่าจะเป็นการป้องกันหลุมสิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์เจลแต้มสิวที่เราเพิ่งได้ลองแล้วเราก็รู้สึกชื่นชอบมาให้ทุกคนได้ดูนั่นก็คือน้องคนนี้เลย น้อง Uderma หลอดเขียวจ้า เล็กกระทัดรัดแต่ว่าทรงพลังมาก เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่ามันป้องกันสิวอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็ลดการเกิดแผลเป็นของสิวในอนาคต แล้วก็ลดรอยดำของสิวได้ยังไงสำหรับน้องคนนี้ Uderma หลอดเขียว โปรดฟังอีกครั้ง Uderma หลอดเขียว Uderma หลอดเขียว ซึ่งการที่เราจะมองหาเจลแต้มสิวที่ดีอันหนึ่งเราควรมองหาอะไรบ้าง อย่างแรกเราต้องมองหาสารที่ลดการอักเสบ ซึ่งในน้องคนนี้เขาใส่มาเยอะมาก อย่างที่เราบอกไปว่า salicylic acid หรือว่า บี เอช เอ มันก็มีส่วนช่วยในการลดการอุดตัน ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยสิวอุดตัน และมันยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ซึ่งน้องคนนี้เขาก็มี salicylic acid แล้วก็เขายังมีตัว oligopeptide one ซึ่งมันเป็นโปรตีนตัวหนึ่งที่มันช่วย ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ แล้วก็ยังมี บทความหรือว่างานวิจัยบอกว่าการใช้ตัว oligopeptide one เนี่ยร่วมกับ salicylic acid เนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบได้ดีขึ้น ปังไหมล่ะ คนนี้เขายังมีสารลดการอักเสบอย่างอื่นอีก นั่นก็คือตัว bisabolol extract มันเป็นสารสกัดที่ได้จากคาโมไมล์นะ ซึ่งตัวนี้มันก็มีงานวิจัยแหละว่าช่วยลดการอักเสบได้ และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ tea tree oil เป็นสารสกัดจากชา ตัวนี้มันก็จะช่วยลดการอักเสบได้เหมือนกัน จะเห็นว่าโอ้สารลดการอักเสบของเขาอะเยอะมาก ซึ่งเขาก็ยังมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัว Star Anise Extract ที่มันช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย และยังมีตัว Macula Cochinensis Extract ซึ่งสารตัวนี้มันช่วยอะไร มันช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่เรียกว่า five alpha reductase มันเป็นเอนไซม์ที่จะเปลี่ยนจากฮอร์โมนเพศชายที่ยังไม่ active ให้กลายเป็น active ซึ่งฮอร์โมนเพศชายอ่ะมันจะทำให้หน้าเรามันมากขึ้น สร้างน้ำมันมากขึ้น ดังนั้นการมีสารตัวนี้มันจะยับยั้งไม่ให้ ฮอร์โมนเพศชายมันเปลี่ยนเป็นในรูปที่มันออกฤทธิ์ได้นะที่บนผิวเรา ดังนั้นเนี่ยมันจึงช่วยลดการสร้างไขมันแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าลงได้ แล้วก็มันจึงเป็นที่มาว่าเอ้ยทำไมใช้ในสิวอักเสบได้แล้วก็สิวอุดตันได้ เพราะมันลดความมันได้ ความมันลดลงสร้างน้ำมันลดลง สิวอุดตันก็ลดลง และนอกจากนั้นเขายังมีส่วนประกอบของ Centella Asiatica Extract หรือว่าซิก้านั่นเองใบบัวบก ซึ่งเด่นมากในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยในการสมานแผลหรือว่าการ epithelialization การแบบสร้างเซลล์ผิวด้านแบบด้านบนให้มันปกคลุมแบบสมานแผลให้ดียิ่งขึ้นนะนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใครที่ไปแบบกดสิวมาหรือว่าไปฉีดสิวหรือว่าสิวอักเสบเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้หมด ช่วยทั้งลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยทั้งป้องกันหลุมสิวในอนาคตได้ด้วย นี่พูดเกี่ยวกับตัวนี้จนจะเหนื่อยแล้วนะ นอกจากนั้นเขายังมีสาร Allium Cepa Extract ซึ่งตัวนี้มันจะออกฤทธิ์อ๋อเขาเรียกว่าอะไรช่วยกับตัวน้อง Centella Asiatica หรือว่าน้องใบบัวบกเนี่ยช่วยในการสมานแผลได้ดียิ่งขึ้น ก็คือมีตัวช่วยในการสมานแผลสองตัว แล้วก็ทำให้ป้องกันการเกิดหลุมสิวได้ ดีมากจริงๆ ตัวเล็กแค่นี้แต่แบบประสิทธิภาพเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของน้อง Uderma Bio Acne Cream เนี่ย เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะจ๊ะทุกคนถึงหลอดจะเล็กแต่ว่าทรงคุณค่ามาก นี่เวลาเราใช้อ่ะเราบีบเท่านี้แล้วก็แต้มบริเวณสิว เท่านี้ของเราได้สิวประมาณ สองถึงสาม เม็ดเลยนะ ตัวเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นตัวเนื้อครีมสีขุ่นๆ แล้วก็เป็นเนื้อขุ่นๆหน่อยกลิ่นเนี่ย จะเป็นกลิ่นสมุนไพรเลยเวลาเราทาเนี่ยเราก็จะแปะแค่นี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ได้สามจุดเลยที่เราบอกเมื่อกี้ ทาบางๆไม่ต้องโปะเยอะประมาณเท่านี้ก็ได้ประสิทธิภาพเต็มที่แล้ว แล้วก็นอนทิ้งไว้ทั้งคืนตื่นมาเฮ้อสิวยุบ ยุบโดยไม่มีอะไรกั้นเลยเธอมันปังจริงๆตัวเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากหาเจลแต้มสิวดีๆสักตัวหนึ่งเป็นแบบยาแต้มสิวสามัญประจำบ้านนะตัวเนี้ยจะหาซื้อที่ไหนได้บ้างเราก็จะบอกว่ามีที่ไหนบ้างนะมันก็จะมีได้ทั้ง Boots iCare Pharmax วิตามินคลับหรือว่าช่องทางออนไลน์การสั่งซื้อของ Uderma Bio Acne Cream ตัวนี้ซึ่งน้องคนนี้มันราคาเท่าไหร่สรรพคุณขนาดนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่น้องเขาเนี่ยมาในหลอดห้ากรัมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอาจจะดูเหมือนว่าปริมาณน้อยหน่อยแต่ว่าแค่ห้ากรัมอ่ะใช้แค่เฉพาะแต้มสิวอะเธอมันใช้ได้ประมาณแบบ สองถึงสาม เดือนเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรู้สึกว่ามันแพงนะคือมันคุ้มมากๆสำหรับเจลแต้มสิวตัวหนึ่ง และที่สำคัญน้องเขาเนี่ยยังเป็นเวชสำอางด้วยดังนั้นเนี่ยสำหรับราคาห้ากรัมกับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มมากคุ้มสุดๆไปเลยส่วนตัวเราชอบมากจริงๆนะอันนี้ใช้จริงไม่ได้โม้เลยแบบไม่ได้สตรอเบอรี่เลยคือชอบจริงๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วก็ ไม่ไปซื้อตัวนี้ถือว่าตกเทรนด์แล้วนะคุยกับเราไม่รู้เรื่องแล้วนะแล้วก็เราอยากให้ทุกคนไปลองเพราะว่าน้องเขาอะใช้ดีจริงๆแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็มาสรุป Q and A หรือว่าคำถามที่คนถามมาบ่อยๆเกี่ยวกับตัวสิวอักเสบหลุมสิวรอยรอยดำของสิวอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้รู้แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากถามอะไรเราก็ถามมาได้ทางแบบด้านล่างคลิปนี้หรือว่าทาง ไอ จี ก็ได้เราก็จะพยายามตอบให้บ่อยๆแล้วก็เราก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ที่จริงเราก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าตอบแล้วมันจะยาวเราก็จะมาทำคลิปตอบอะไรแบบนี้มันจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการเข้าถึงในความรู้กับ Extern Bahboh นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้าทุกคนสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Extern Bahboh ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย